ปฏิจจสมุปบาท แห่งปปัญจสัญญาสังขาสมุทาจรณะ ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย เพราะอาศัยตาด้วยรูปทั้งหลายด้วยจึงเกิดจักขุวิญญาณ การประจวบพร้อมแห่งธรรมสามประการนั่นคือผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา บุคคลเสวยซึ่งเวทนาใดย่อมรู้สึกซึ่งเวทนานั้น บุคคลรู้สึกซึ่งเวทนาใดย่อมตริตรึกอยู่กับเวทนานั้น บุคคลตริตรึกอยู่กับเวทนาใดย่อมประพฤติซึ่งความเนิ่นช้าอยู่กับเวทนานั้น บุคคลประพฤติซึ่งความเนิ่นช้าอยู่กับเวทนาใด สัญญาชนิดต่างๆอันเป็นเครื่องทำความเนิ่นช้าย่อมกลุ่มรุมซึ่งบุรุษนั้นโดยมีเวทนานั้นเป็นเหตุในรูปทั้งหลายอันจะพึงรู้แจ้งได้ด้วยตาทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบัน ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย เพราะอาศัยหูด้วยเสียงทั้งหลายด้วยจึงเกิดโสตวิญญาณ การประจวบพร้อมแห่งธรรมสามประการนั่นคือผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา บุคคลเสวยซึ่งเวทนาใดย่อมรู้สึกซึ่งเวทนานั้น บุคคลรู้สึกซึ่งเวทนาใดย่อมตริตรึกอยู่กับเวทนานั้น บุคคลตริตรึกอยู่กับเวทนาใดย่อมประพฤติซึ่งความเนิ่นช้าอยู่กับเวทนานั้น บุคคลประพฤติซึ่งความเนิ่นช้าอยู่กับเวทนาใด สัญญาชนิดต่างๆอันเป็นเครื่องทำความเนิ่นช้าย่อมกลุ่มรุมซึ่งบุรุษนั้นโดยมีเวทนานั้นเป็นเหตุในเสียงทั้งหลายอันจะพึงรู้แจ้งได้ด้วยหูทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบัน ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย เพราะอาศัยจมูกด้วยกลิ่นทั้งหลายด้วยจึงเกิดฆานวิญญาณ การประจวบพร้อมแห่งธรรมสามประการนั่นคือผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา บุคคลเสวยซึ่งเวทนาใดย่อมรู้สึกซึ่งเวทนานั้น บุคคลรู้สึกซึ่งเวทนาใดย่อมตริตรึกอยู่กับเวทนานั้น บุคคลตริตรึกอยู่กับเวทนาใดย่อมประพฤติซึ่งความเนิ่นช้าอยู่กับเวทนานั้น บุคคลประพฤติซึ่งความเนิ่นช้าอยู่กับเวทนาใด สัญญาชนิดต่างๆอันเป็นเครื่องทำความเนิ่นช้าย่อมกลุ่มรุมซึ่งบุรุษนั้นโดยมีเวทนานั้นเป็นเหตุในกลิ่นทั้งหลายอันจะพึงรู้แจ้งได้ด้วยจมูกทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบัน ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย เพราะอาศัยลิ้นด้วยรสทั้งหลายด้วยจึงเกิดชิวหาวิญญาณ การประจวบพร้อมแห่งธรรมสามประการนั่นคือผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา บุคคลเสวยซึ่งเวทนาใดย่อมรู้สึกซึ่งเวทนานั้น บุคคลรู้สึกซึ่งเวทนาใดย่อมตริตรึกอยู่กับเวทนานั้น บุคคลตริตรึกอยู่กับเวทนาใดย่อมประพฤติซึ่งความเนิ่นช้าอยู่กับเวทนานั้น บุคคลประพฤติซึ่งความเนิ่นช้าอยู่กับเวทนาใด สัญญาชนิดต่างๆอันเป็นเครื่องทำความเนิ่นช้าย่อมกลุ่มรุมซึ่งบุรุษนั้นโดยมีเวทนานั้นเป็นเหตุในรสทั้งหลายอันจะพึงรู้แจ้งได้ด้วยลิ้นทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบัน ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลายเพราะอาศัยกายด้วยโผฏฐัพพะทั้งหลายด้วยจึงเกิดกายวิญญาณ การประจวบพร้อมแห่งธรรมสามประการนั่นคือผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา บุคคลเสวยซึ่งเวทนาใดย่อมรู้สึกซึ่งเวทนานั้น บุคคลรู้สึกซึ่งเวทนาใดย่อมตริตรึกอยู่กับเวทนานั้น บุคคลตริตรึกอยู่กับเวทนาใดย่อมประพฤติซึ่งความเนิ่นช้าอยู่กับเวทนานั้น บุคคลประพฤติซึ่งความเนิ่นช้าอยู่กับเวทนาใด สัญญาชนิดต่างๆอันเป็นเครื่องทำความเนิ่นช้าย่อมกลุ่มรุมซึ่งบุรุษนั้นโดยมีเวทนานั้นเป็นเหตุในโผฏฐัพพะทั้งหลายอันจะพึงรู้แจ้งได้ด้วยกายทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบัน ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย เพราะอาศัยใจด้วยธรรมารมณ์ทั้งหลายด้วยจึงเกิดมโนวิญญาณ การประจวบพร้อมแห่งธรรมสามประการนั่นคือผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา บุคคลเสวยซึ่งเวทนาใดย่อมรู้สึกซึ่งเวทนานั้น บุคคลรู้สึกซึ่งเวทนาใดย่อมตริตรึกอยู่กับเวทนานั้น บุคคลตริตรึกอยู่กับเวทนาใดย่อมประพฤติซึ่งความเนิ่นช้าอยู่กับเวทนานั้น บุคคลประพฤติซึ่งความเนิ่นช้าอยู่กับเวทนาใด สัญญาชนิดต่างๆอันเป็นเครื่องทำความเนิ่นช้าย่อมกลุ่มรุมซึ่งบุรุษนั้นโดยมีเวทนานั้นเป็นเหตุในธรรมารมณ์ทั้งหลายอันจะพึงรู้แจ้งได้ด้วยใจทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบัน ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลายบุรุษนั้นหนอเมื่อตามีอยู่เมื่อรูปมีอยู่เมื่อจักขุวิญญาณมีอยู่ เขาก็จักบัญญัติซึ่งผัสสะบัญญัติ ข้อนี้เป็นฐานะที่มีได้ เมื่อการบัญญัติซึ่งผัสสะมีอยู่เขาก็จักบัญญัติซึ่งเวทนาบัญญัติ ข้อนี้เป็นฐานะที่มีได้ เมื่อการบัญญัติซึ่งเวทนามีอยู่เขาก็จักบัญญัติซึ่งสัญญาบัญญัติ ข้อนี้เป็นฐานะที่มีได้ เมื่อการบัญญัติซึ่งสัญญามีอยู่เขาก็จักบัญญัติซึ่งวิตกบัญญัติข้อนี้เป็นฐานะที่มีได้ เมื่อการบัญญัติซึ่งวิตกมีอยู่เขาก็จักบัญญัติซึ่งปปัญจสัญญาสังขาสมุทาจรณบัญญัติ ข้อนี้เป็นฐานะที่มีได้ ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย บุรุษนั้นหนอเมื่อหูมีอยู่เมื่อเสียงมีอยู่เมื่อโสตวิญญาณมีอยู่ เขาก็จักบัญญัติซึ่งผัสสะบัญญัติ ข้อนี้เป็นฐานะที่มีได้ เมื่อการบัญญัติซึ่งผัสสะมีอยู่เขาก็จักบัญญัติซึ่งเวทนาบัญญัติ ข้อนี้เป็นฐานะที่มีได้ เมื่อการบัญญัติซึ่งเวทนามีอยู่เขาก็จักบัญญัติซึ่งสัญญาบัญญัติ ข้อนี้เป็นฐานะที่มีได้ เมื่อการบัญญัติซึ่งสัญญามีอยู่เขาก็จักบัญญัติซึ่งวิตกบัญญัติข้อนี้เป็นฐานะที่มีได้ เมื่อการบัญญัติซึ่งวิตกมีอยู่เขาก็จักบัญญัติซึ่งปปัญจสัญญาสังขาสมุทาจรณบัญญัติ ข้อนี้เป็นฐานะที่มีได้ ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย บุรุษนั้นหนอเมื่อจมูกมีอยู่เมื่อกลิ่นมีอยู่เมื่อฆานวิญญาณมีอยู่ เขาก็จักบัญญัติซึ่งผัสสะบัญญัติ ข้อนี้เป็นฐานะที่มีได้ เมื่อการบัญญัติซึ่งผัสสะมีอยู่เขาก็จักบัญญัติซึ่งเวทนาบัญญัติ ข้อนี้เป็นฐานะที่มีได้ เมื่อการบัญญัติซึ่งเวทนามีอยู่เขาก็จักบัญญัติซึ่งสัญญาบัญญัติ ข้อนี้เป็นฐานะที่มีได้ เมื่อการบัญญัติซึ่งสัญญามีอยู่เขาก็จักบัญญัติซึ่งวิตกบัญญัติข้อนี้เป็นฐานะที่มีได้ เมื่อการบัญญัติซึ่งวิตกมีอยู่เขาก็จักบัญญัติซึ่งปปัญจสัญญาสังขาสมุทาจรณบัญญัติ ข้อนี้เป็นฐานะที่มีได้ ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย บุรุษนั้นหนอเมื่อลิ้นมีอยู่เมื่อรสมีอยู่เมื่อชิวหาวิญญาณมีอยู่ เขาก็จักบัญญัติซึ่งผัสสะบัญญัติ ข้อนี้เป็นฐานะที่มีได้ เมื่อการบัญญัติซึ่งผัสสะมีอยู่เขาก็จักบัญญัติซึ่งเวทนาบัญญัติ ข้อนี้เป็นฐานะที่มีได้ เมื่อการบัญญัติซึ่งเวทนามีอยู่เขาก็จักบัญญัติซึ่งสัญญาบัญญัติ ข้อนี้เป็นฐานะที่มีได้ เมื่อการบัญญัติซึ่งสัญญามีอยู่เขาก็จักบัญญัติซึ่งวิตกบัญญัติข้อนี้เป็นฐานะที่มีได้ เมื่อการบัญญัติซึ่งวิตกมีอยู่เขาก็จักบัญญัติซึ่งปปัญจสัญญาสังขาสมุทาจรณบัญญัติ ข้อนี้เป็นฐานะที่มีได้ ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย เมื่อกายมีอยู่เมื่อโผฏฐัพพะมีอยู่เมื่อกายวิญญาณมีอยู่ เขาก็จักบัญญัติซึ่งผัสสะบัญญัติ ข้อนี้เป็นฐานะที่มีได้ เมื่อการบัญญัติซึ่งผัสสะมีอยู่เขาก็จักบัญญัติซึ่งเวทนาบัญญัติ ข้อนี้เป็นฐานะที่มีได้ เมื่อการบัญญัติซึ่งเวทนามีอยู่เขาก็จักบัญญัติซึ่งสัญญาบัญญัติ ข้อนี้เป็นฐานะที่มีได้ เมื่อการบัญญัติซึ่งสัญญามีอยู่เขาก็จักบัญญัติซึ่งวิตกบัญญัติข้อนี้เป็นฐานะที่มีได้ เมื่อการบัญญัติซึ่งวิตกมีอยู่เขาก็จักบัญญัติซึ่งปปัญจสัญญาสังขาสมุทาจรณบัญญัติ ข้อนี้เป็นฐานะที่มีได้ ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย บุรุษนั้นหนอเมื่อใจมีอยู่เมื่อธรรมารมณ์มีอยู่เมื่อมโนวิญญาณมีอยู่ เขาก็จักบัญญัติซึ่งผัสสะบัญญัติ ข้อนี้เป็นฐานะที่มีได้ เมื่อการบัญญัติซึ่งผัสสะมีอยู่เขาก็จักบัญญัติซึ่งเวทนาบัญญัติ ข้อนี้เป็นฐานะที่มีได้ เมื่อการบัญญัติซึ่งเวทนามีอยู่เขาก็จักบัญญัติซึ่งสัญญาบัญญัติ ข้อนี้เป็นฐานะที่มีได้ เมื่อการบัญญัติซึ่งสัญญามีอยู่เขาก็จักบัญญัติซึ่งวิตกบัญญัติข้อนี้เป็นฐานะที่มีได้ เมื่อการบัญญัติซึ่งวิตกมีอยู่เขาก็จักบัญญัติซึ่งปปัญจสัญญาสังขาสมุทาจรณบัญญัติ ข้อนี้เป็นฐานะที่มีได้